สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน Dragon Ball Xenoverse สอง นะครับ วันนี้ก็จะมาดู Expert Mission ลำดับที่ สิบสาม นะครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าด่านนี้ผ่านยังไงนะครับ เนื่องจากว่า ด่านที่ สิบสาม เนี่ย เอ่อ เป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ใน Expert Mission ทั้งหมด ก็ จะมีเวลาจำกัดนะครับ แค่ สิบ นาที แล้วก็ มีอยู่ สี่ stage ให้สู้นะครับ ก็คือ มันจะสุ่มบอสออกมานะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ก็ไล่ๆสู้ไปนะครับ ถ้าเกิดว่า มีเพื่อนช่วยออนไลน์ก็ จัดการได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีออนไลน์ก็มาออฟไลน์ครับ เพราะว่าหาห้องค่อนข้างยากนะสำหรับ Expert Mission ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ก็ถ้า ที่แนะนำนะครับในการเอาไปใช้งานในด่านนี้ครับ ผมจะแนะนำ Supernova นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตามใจชอบเลย มาดูกันครับว่าจะเป็นไง โอเคครับ ก่อนอื่น stage แรกเรามาดูกัน ว่าจะเจอตัวอะไรนะครับ โอเคครับ เจอซาบอนก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง คือมันก็ไม่ ไม่ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ ซาบอน คือ stage แรกถ้าเกิดว่าเจอฟิเซอร์เนี่ยถือว่าซวยจริงๆนะครับ เพราะว่าฟิเซอร์เนี่ยมันขี้โกงนะครับ
まあ、私に命乞いをしても許さんぞ。
ก็ที่อยู่ในระดับธรรมดาธรรมดาทั่วไปก็จะเป็นซาบอนกับกินิวนะครับ ส่วนมิสเตอร์ซาตานเนี่ยน่าจะออกมาแค่ตอนแรกครั้งเดียวนะครับ มาดู stage สองครับ stage สองเนี่ยส่วนใหญ่จะออกเป็นเซลล์นะครับ ซึ่งเซลล์เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยแหละ แล้วก็เซลล์เนี่ยชอบใช้
少し
เอ่อ
はできるようだ。
ใช้ท่าที่แบบ ควบคุม ควบคุมเพื่อนเรานะครับ ก็คือ ถ้าเกิดโดนเซลล์ใช้ท่านี้เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนไม่ให้โดนควบคุมนะครับเนี่ยเนี่ยมาละ
やるじゃない。これなら楽しく暇が潰せそうだ。
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเวลากับ การไปช่วยเพื่อนเยอะมากนะครับ เนี่ยมาอีกละ พยายามช่วยเพื่อนให้มากที่สุดครับ โอ้ ไม่ทันสองคน
この攻撃でが無事に倒してそいつを戻しましょう。
โอ้ เซลมาอย่างนี้เราต้องเราต้องไปต้านพลังครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรอ่ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแน่เลย โอ้โห ไม่ทันแล้วโอ้ย เฮ้ยต้านกลับไปได้ครับ อ้าวเซลล์น็อกแล้ว
私この私が
เข้า stage สามครับ
お前ごと
stage สามเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอหยำฉาซึ่งหยำฉาเนี่ยก็ขี้โกงอีกแล้วนะชอบใช้ท่าที่แบบ โจมตีได้ระยะไกลนะครับแล้วก็แรงด้วย เรารีบช่วยเพื่อนก่อน โอเคมาจัดการหยำฉากันเลย หยำฉาอยู่ไหน หยำฉาอยู่ไหนนี่ไง มามาหยำฉามา นี่อ่ะหยำฉาชอบใช้ท่านี้เนี่ยท่านี้มาระยะไกล แรงด้วยไง อ่ะทำตีสักทีให้โดนให้หยำฉาหน่อยมา เฮ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้เสียเซลล์เลยหยำฉามามา เฮ้ยโอ้โห มันใช้ท่าแบบเดียวกับเซลล์
やるな。だが勝負はこれからだ。
สวยละสวยละ สวยละ สวยละเนี่ยสวยซ้ำสวยซ้อนสวยซ้ำสวยซ้อนโอ้โหเพื่อนโดนคุมสองตัว แล้วเราก็ตายด้วยต้องให้คนมาช่วยละ นี่เขาเรียกว่างานหยาบนะครับ เราอยู่ไกลชาร์จพลังก่อนได้ไหม อันดับแรกคือเราต้องช่วยเพื่อนก่อนนะ โอ้โหยิงไม่โดนด้วย
くそ、俺はこの戦いについていけないのか。
เฮ้ยอะไรกันนักหนา
サイヤ人なのか。
สวยละ สวยละ
だが今の俺なら負けないぜ。
สวยละ
なんてことだ。
โอเคมา stage ที่สี่ครับ โอ้เหลือห้านาทีพอดี คือจะบอกว่า stage สุดท้ายเนี่ยต้องเหลือไว้อย่างน้อยห้านาทีครับ เพราะว่านี่ครับโอเมก้าเชนลอนนะครับ ออกบ่อยมาก เป็นตัวที่ค่อนข้างขี้โกงนะครับ เราจะต้องยิงนี่ครับ Supernova ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไมถึงต้องใช้ Supernova คือถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะที่ที่เพื่อนเราสู้อยู่เนี่ย แล้วเลือดกำลังลดพอดีเนี่ย มันจะเป็นท่าที่รุนแรงมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่ ใช้ไปเนี่ย เอ่อ มันกันอยู่ ก็จะทำให้มันเสียจังหวะนะครับ
ここまでは大したものだ。
แล้วเพื่อนเราก็เข้าไปลุมได้นะครับ ให้เลือดลด
だが、お前はここで終わりだ。
แล้วก็นอกจากเป็นมังกรหนึ่งดาวเนี่ย ก็ จะมีโบลี่นะครับ มีโบลี่ แต่โบลี่มาไม่ค่อยบ่อย แล้วก็มีมีล่านะครับ มีล่าร่างสุดท้ายนะครับ แต่ผมว่า อ่า มังกรหนึ่งดาวเนี่ย โกงกว่านะครับ โกงกว่า โกงกว่าโบลี่ โกงกว่า โกงกว่ามีล่านะครับ
念のために教えてやろう。俺はピンピンしている。
นี่ครับ ยิง Supernova ไปเรื่อยๆ อ้าว ตายละ ยิงไม่โดน วืดครับ วืดเมื่อกี้ เนี่ยถ้าเกิดเรายิงอะไรธรรมดาธรรมดาไปเนี่ย ไม่โดนมาเลยนะ เพราะว่า มันขี้โกงครับ พวกตัวที่โดนควบคุมเนี่ย
俺を舐めてもらっては困るな。
โอ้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 ตายตายตาย
どうやら力の加減を間違えたようだ。
เฮ้ยยังเหลือสามตัวมาช่วยกันหน่อยเร็ว คือที่บอกว่าต้องเหลือห้านาทีเนี่ย เพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างที่จะกินเวลาพอสมควรนะฮะ ตัวสุดท้ายเนี่ย เพราะว่ามันมันกันบ่อยครับ แล้วก็ยิงอันติไปใช่ว่ามันจะลดทุกครั้งนะฮะ โอเค เราขอหลบอยู่ตรงนี้ก่อน รอก่อนนะมังกรหนึ่งดาว ใกล้ละใกล้ละ อีกสักทีนึง โอเคครับเรียบร้อย
史上最強のこの俺が。
ก็ถือได้ว่า Supernova เนี่ยช่วยเราได้เยอะเลยนะครับสำหรับการเล่นในด่านนี้ ถึงแม้ว่าเราจะตายบ้างนะครับ ก็ยังมีเพื่อนที่เป็นคอมมาช่วยนะครับ
これこそが教育というものだ。
โอเค จบแรงแซดก็ได้ท่านะครับ เหรียญอีกสิบสี่เหรียญ โอเคครับ นี่ก็เป็นการผ่าน Expert Mission ด่านที่ สิบสาม นะครับ ก็หลักที่สำคัญเลยก็คือต้องมี Supernova ครับ สกิล Supernova แล้วก็พยายามไปช่วยเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ ระหว่างที่โดนควบคุมนะครับ แล้วก็ถ้าโดนควบคุมไปแล้วเนี่ยก็จัดการมันก่อนนะครับ เพื่อน เพราะว่าถ้าโดนควบคุมแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าปลดได้แล้วเนี่ย เพื่อนก็จะได้มาช่วยเราสู้นะครับ ก็จะดีกว่า เอ่อ เพิ่มศัตรูนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรเจ๋งๆเด็ดๆก็เดี๋ยวมาแชร์กันอีก แล้วก็สำหรับ Dragon Ball Xenoverse จริงๆผมเล่นจบแล้วแหละ แล้วก็ยังไม่มีเวลาในการตัดต่อคลิปนะครับ ก็อีกสักนิดนึงแล้วกัน ขอเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม